ชาร์จกูชาร์จให้มากูทนายชาร์จให้มา
ป่วยไม่จบไม่จบ
ไม่กลัวไม่กลัวอยู่แล้ว
ไม่ต้องเอา ถึงจะได้ตายมันโดนยิงแล้วไอ้จิม
สวยพี่นัท
ถึงจะได้ไม่โดนยิง
ยิงให้กูยิงให้กูยิงให้
ของบ้าน
ไหน
อุ้ย
ไหน
มันตายมันตาย
ของบ้านเราเป็นไง
ไอพีมันอยู่ไหนวะ
ยิงไอ้นิวให้พี่มายิงบนเขาด้วย นั่นไอ้พี่บนเขา
เอพีแตกเอพีแตกเอพีแตก เอพีแตกเอพีมันแตกเอพีมันแตกส่งรถโรงพยาบาลเลย ตัวเก็บแตกตัวเก็บแตกตัวเก็บแตก ตัวเก็บเอพีแตกแล้วเฮ้ย
นอนไปนอน จะวิ่งต่อ
ตัวเก็บตัวเก็บตัวเก็บเอพีได้แตกตัวเก็บเอพีแตกอีกหนึ่งตัวเก็บเอพีแตกอีกหนึ่ง
บอลอยู่ไหนวะ
พี่อยู่สั่งไม้หน้าเมืองพี่อยู่สั่งไม้หน้าเมือง เฮ้ยไปเก็บได้ไหมรถโรงพยาบาล อยู่ตรงไหนเฮ้ย หน้าโพสมีหน้าโพสมี ไปเท้าแตกหนึ่งไปเท้าแตกหนึ่ง
ขอเก็บบังเกอร์ต่อนะเก็บบังเกอร์ไปต่อนะ
พี่โดนชาร์จพี่โดนชาร์จ
ฮะ
ลองไม่ได้
ฮะ
อะไร
พี่หนึ่ง
สู้ๆของลงไป
ที่มีเดี๋ยวเราเป็นคน
ถ้ามือลงได้นะ
เฮ้ยตึกไอ้นี่แตกแล้วไอ้นี่แตกแล้ว
บอสบอสอยู่ไหน
พี่ไว้ตัวตัวทีตัวทีแตกหนึ่งตัวทีแตกหนึ่งตัวทีแตกหนึ่ง หลังโพตายหลังโพตายหลังโพตาย ลูกจะหมดแล้วลูกจะหมดแล้วลูกจะหมดแล้ว
พี่ตัวเดียวเอง นี่ต้องรอ นี่เดี๋ยว
เฮ้ย พี่ยิงวิดเอพีตายตรงนู้นไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนั้นพี่ยิงตายตรงรถโรงพยาบาล ไปเก็บให้หน่อยดิไปเก็บให้หน่อยดิใครเนี่ย
โอ้พี่นัท
ไปเก็บให้หน่อยไปเก็บให้หน่อย
ใครอยู่ในพุ่มว่ามึงโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บนบ้านตัวทีมีเอ้ยบนบ้านสองชั้นมีวิดวิดไอ้เชี่ยซันอีกก็บอกนี่หว่านะ ยิงซ้ายแตกอีกก็บอกบนบ้านสองชั้นน่ะเห็นปะเฮ้ยไอ้เชี่ยโดนวีเดสยิงจากไหนวะ ไอ้จิ้มจิ้มจิ้ม แตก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 ลูกพี่หมดแล้วลูกพี่หมดแล้ว
แต่ว่าแต่หลังโพสเลยหลังอู่หลัง
แตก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 
เก็บของผมไม่หมดเลย
พี่พี่เก็บมาแต่นี่ อ่ะซิกก็บอกเดียว
ใครใครอยู่หน้าผมบ้าง
ยาเก็บใช้ก่อนเลยเนี่ยยาโคตรเยอะเลยในตรงนี้
มองไม่
นี่หลังอู้มีตัวคอปนี่หว่า
บ้านละปิง
ที่หลังอู้มันมีตัวคอปหลังอู้มีตัวคอประวัง
จะแฟมลง
มันลงไม่เลิกหรอกพี่คนมันเยอะ
สไนนี่กระสุนมันไม่หมดเลยไงวะ
ฮะ
สไน
ไม่รู้แม่
กูเห็นมันยิงตลอดเลย ไม่ไม่สไนบนเขาไม่ได้แฟร์นะ
พ่อแม่ง พ่อแม่งมีกระสุนเนี่ยวะ พี่บอสมียาให้หนูไหม
มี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 เก็บเก็บบังกลมบังเกอร์มาใช้ก่อนดินี่ไงยาเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว ไหนโอ้ยาเขียวขอบคุณพี่
ข้ามมาก่อนข้ามนี่ก่อน ไอ้นายมึงตายไหนวะ
เกิดการเกิดการ
สวยพี่หนึ่งสวยขอยาเอา
ไหนข้ามไปไหนข้ามเร็วไหนข้ามเร็ว
โอ้โห ติด
ไหนมันตายมันตาย
แฟน
เออแมนลงหน้าเมืองบานเลยเฮีย
แฟร์แฟร์แฟร์มันไป
ตาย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 
เฮ้ยไปเอฟแล้วปะ
ไปเลยไปเลยไปเลย ตอนนี้ไม่สนใจแล้ว
บนอู่บนอู่บนอู่
มันดูตัวคอป
มาเดี๋ยวเป็นเล่น
พี่บอสเก็บปืนดีๆใช้กันเลยอ่ะ
เสียเงินแล้วไหวเฮียลงมาบน
ใจเย็นเพื่อนกูเอง
หน้าเพื่อนมาเก็บของมาเก็บชุดเร็ว
เดิน
ตัวนะ
ไม่ใช้ปืนอะไรอ่ะไม่ใช้ปืนอะไร นายนาย
เห็นไหมเองอ่ะ
ไม่เห็นมีเลย
ไหนแม่งหัวควยว่ะ
เชื่อไหมมีคนโต้ของ
ใครเก็บทีวีแซดหลังไอ้นี่ไป
ไหนตายเอง
ผมผมผมเล็กเล็ก เล็กมาพี่เล็กพี่เล็กพี่เล็กมาเอาที่พี่เล็กพี่เล็ก
ไม่ใช่นายนะพี่หนึ่ง
พี่เล็กเนี่ย ได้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 
หลังที่
พี่พี่พี่ผมตกผมตกผมตกพี่ โถ่เอ้ยโทษเลยพี่ มันตายแล้วพี่มันตายแล้ว
หลายทาง
โอ้ตาย
พี่เล็กพี่เล็กช่วยหน่อยพี่เล็ก
บอสอยู่ไหนวะบอส
มันอยู่ข้างหน้าผมเลยเนี่ยพี่เล็กออกซ้ายพี่เล็กออกซ้ายเร็วออกซ้ายเร็วออกซ้ายเร็ว
เดี๋ยวบอสบอสบอสโดนโดนโดนหลังเข้า ไหนเดี๋ยวเพื่อน
ใครมันเกิดวะ
อ๋อ ไอ้อ๋อยาหมดว่ะ
ไม่ไหวแล้วพี่ชิปพี่
ใครเกิดสามแยกมามีปืนปะ
ไหวไหว
ปืนเรื่องส่งไปเกิดใหม่
ไป
ไปเกิดใกล้กว่า
กี่วัน เก็บมาเก็บปืนมา
พี่เล็กผมตายปาโจเข้าหลัง
มีเก็บไหม
มันเยอะว่ะไอ้เหี้ย